สวัสดีครับ แป๊บนึง สวัสดีครับ วันนี้อยากช่อง Harry Channel กันนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา ทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวเราไปดู แป๊บนึงนะครับ อ่า ผมได้วาร์ปมาหน้า หน้าเดิมนะครับ และเดี๋ยวเรามาเปิดโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์กันเลยครับ มาดูกันครับว่า คิว แอนด์ เอ จะมา คืออะไรครับ นี่ครับ ตอนนี้ผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามผม มาจนถึงหนึ่งร้อยคนครับ มาดูสิคนที่ถาม
ไม่ค่อยแน่ใจ
ครับนะครับ
ท่าทางการกระทำที่หน้าเธอที่แสดง
อันนี้เพลงเข้ามานะครับ
คิดว่าใช่
คำถามข้อที่หนึ่ง
ไม่ค่อย
อายุเท่าไหร่ สิบเอ็ดครับ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรกรุงเทพครับ
ไม่รู้คำตอบมันอยู่ที่ไหน
อยู่โรงเรียนเซนต์โดมินิกครับ เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิป อ๋อ ขอบคุณนะครับ
รู้ความจริงต้องจำ
คำถามนี้มาจากคนชื่อวลิศลาแหม มนพอะไรครับ
หลอกกันไม่ได้
มีคนบอกว่าชื่อเล่นอันนี้ครับ
อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ชื่อเล่น น้ำหวาน นี่ครับ คำถาม คิว แอนด์ เอ ที่ผมเห็นที่ผมจะตอบทุกคนในวันนี้ มีแค่ห้าคำถามครับ เพราะมีคนที่ ถามผมมาอยู่หนึ่งคนครับ ที่ถามผมมาว่าอะไรพวกนี้ครับ ที่เมื่อกี้นี้ผมตอบไปเลย ผมถามอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรไม่รู้ผมตอบไปเลยนะครับ ไม่ชัดมากตอนเช้าผมตกใจหมดเลย จาก เก้าสิบเก้า คนเหลือ เก้าสิบแปด แล้วสักพักนึงขึ้นมาหนึ่งร้อยคนครับ ก็คิดว่าคนติดตามจะน้อยลงนะครับ แต่ดันขึ้นมาจนหนึ่งร้อยครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาติดตามช่องผม แล้วก็วันนี้ผมอาจจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ อย่าลืมมาดูคลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปย้อนตอบคำถามทีหลังเลยครับ ไปเลย
เข้ามาสู่ เพจของผมนะครับ เพจของผมเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ พอเราเข้ามาในเพจของผม เลื่อนไปด้านล่างครับ คลิปที่มีคนถามผมมา ในคลิป การชิงไอโอนะครับนี่เมื่อวานผมได้ลงไป เดี๋ยวไปดูคำถามกันครับ ของ คนชื่อ เจตถา ลำสัน เออ คำถามก็คือ คำถามแรก หนึ่ง อายุเท่าไหร่ สิบเอ็ด ครับ สอง อยู่จังหวัดอะไร กรุงเทพมหานครครับ สาม อยู่โรงเรียนอะไร เซนต์โดมินิกครับ ต่อไปสี่ ใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิป ใครเหรอครับ เอ ก็คนที่มาเล่นกับพวกเรานะครับ คนแต่ละคนที่มาเล่นกับพวกเราในแต่ละวันเลยครับ คุณวัดเคยคอมเมนต์ขอบคุณไปในคลิปเก่านะครับ คุณวัดก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเหมือนกันนะครับ คนทำคลิปชื่อว่า วลิศลา เหยมนก ชื่อเล่นชื่อว่าน้ำหวาน ใช่ครับ ขอโทษครับ อย่าลืมติดตามผมไปนานๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อน วิธีหาช่องผม ข้างบนครับ สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมเอากล้องมาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นบนหัวผมไหมครับ เห็นไหมครับ ด้านบนครับ นี่ครับ เห็นด้านบนไหมครับ ใต้ค้นหา ใต้คำว่าค้นหาใน YouTube ครับ เห็นไหมครับ นอนหนูว่าพาลาลือทหารทองสลีกรันวอแหวนลอเรียปอพันงองูสสลากรันสระโอสเสือปะตะบอนวเนียนแฮร์รี่ครับ สามารถค้นหาได้ตามนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับ อ่า ผมขอย่อลงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Facebook กันนะครับ ไปเลย วู้ ปลิง ตอนนี้เราได้มาถึง Facebook ของผมแล้ว และคนที่ถาม Facebook ของผมมา เห็นด้านบนไหมครับ ด้านบนไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ครับ สามารถค้นหาได้ตามนี้เลยครับ ผมได้จัดการในเขียนตามได้แล้วครับ บนสุดเลยครับ ขอโทษครับ นี่ครับ เห็นแล้วสามารถเข้ามาค้นหาเพื่อนๆของผมได้นะครับ ต่อไป ชึบ ต่อไปเป็น Harry Channel ครับ เป็นกลุ่มของผมเอง เข้ามาหาผมได้นะครับ ถ้ากดเข้าไป ชึบ เราก็จะเข้ามาสู่กลุ่ม Harry Channel นะครับ นี่ครับ ผมได้ลงคลิปไปนานแสนนานครับ และบางวัน ผมไลฟ์สดใน Facebook กันนะครับ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด เก้า คนครับ สามารถเข้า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 มาเยอะๆนะครับ มาเยอะๆเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ใน YouTube ให้ผม และใน Facebook อย่าลืมเข้ากลุ่มมาหาผมด้วยนะ ผมขอเลื่อนสักครู่ครับ ตอนนี้ไม่มีคำขอนะครับ คำถาม อืม อย่าลืมเข้าและเพิ่มเพื่อนกับผมมาได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามผมใน YouTube ไปนานๆกันนะครับ เพราะตอนนี้ คนติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อย คนแล้วครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมมาติดตามผมไปนานๆนะครับ อ่ะ และเราก็เข้ามาสู่หน้า YouTube ของเราแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่หน้า YouTube ครับ ผมเข้ามาหน้าปกติแล้วครับ แล้วก็นี่ครับ อ่า สักครู่ครับ และคลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ